มาหาอาจารย์เลศฟรีครับผมเชื่อได้เลยว่าไม่อย่างนั้นนะพวกเราไม่ตัดสินใจมาลงทุนที่มาเรียนกับที่นี่หรอกมาดามเขาก็จะไปฝรั่งเศสยื่นวีซ่าเองมา2ครั้งยื่นปุ๊บก็ต้องใส่ห่วงยางมาทุกครั้งเลยเพราะเด้งออกมาเด้งออกมาแล้วก็จ่ายให้เอเจนซี่เท่าไหร่นะ
ค่าเอเจนซี่25,000
โอ้25,000มาหาอาจารย์เลศฟรีครับแล้วแต่จะให้แต่พูดอย่างนี้ไม่มีใครให้สักคนเลยเนาะ พอวีซ่ากูออกอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะหนูไปก่อนนะคะบางคนนะโอ้อาจารย์เดี๋ยวถ้าหนูได้ไปนะอาจารย์ใส่รองเท้ายี่ห้ออะไรอาจารย์บอกเลยอาจารย์ใส่ยี่ห้ออะไรใส่ Red Wing สีดำไซส์ 9D เนาะพอ enter ไปเพราะนั้นมันบล็อกเฟซผมเลยครับ ทุกคนครับผมจะบอกทุกคนมาเนี่ยผมยกมือไหว้ทุกคนมาเลยนะว่ามาเรียนกับผมผมช่วยพวกเราอย่างเต็มที่ผมอยากให้พวกเราประสบความสำเร็จในอาชีพการงานที่พวกเราตั้งหมายไว้ไม่ต้องจำเป็นต้องเอาอะไรมาให้ผมนะครับผมต้องการให้พวกเราทุกคนเนี่ยเป็น connection กันอยู่ด้วยกันรักกันโอ้อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ส่งสติ๊กเกอร์มาสวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารก็พอแล้ววันนี้วันอะไรคะวันจันทร์แต่ไม่ต้องส่งมาให้ผมวันนี้ผมรู้ครับนี่นะ